ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือภาพของอุทยานแห่งชาติ และเขตอนุรักษ์ Glacier Bay ถ่ายโดยดาวเทียมจากภารกิจโคเปอร์นิคัสเซนติเนลทู มันครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตรของภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ทะเลสาบน้ำจืดและธารน้ำแข็ง เนื่องจากอุทยานแห่งชาติ Glacier Bay มีน้ำทะเลเกือบหนึ่งในห้า มันจึงอุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตทางทะเล เช่นวาฬหลังค่อม ปลาวาฬเพชฌฆาต และนากทะเล นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของหมี กวางมูส หมาป่า และแพะภูเขาจำนวนมากอีกด้วย แต่ด้วยสภาวะโลกร้อน ส่งผลให้ธารน้ำแข็งจอห์นฮอปกิน ซึ่งอยู่ด้านซ้ายสุดของภาพ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นธารน้ำแข็งที่มีน้ำขึ้นน้ำลงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และธารน้ำแข็งมิลเออร์ ซึ่งเดิมเป็นธารน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงที่สุด โดยมีความกว้างเกือบ สาม กิโลเมตร ตอนนี้มันมีขนาดเล็กลง และน้ำแข็งมีจำนวนน้อยลง ทำให้ตอนนี้ธารน้ำแข็งดังกล่าว ไปไม่ถึงทะเลอีกแล้ว